มาเด้อพี่น้องเด้อเกี่ยวเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ ได้ลาบเทาพี่น้องลาบเทากับส้มผักนี่แหละพี่น้อง สองอย่างพี่น้องมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อทั้งต่างประเทศเด้อ กินลาบเทาเพราะว่า บ่น้อยเขยหล่าต้มสุกมันสิเป็นสีแบบนี้เด้อพี่น้อง คันได้ต้มบ่สุกมันก็สิเขียวๆพี่น้อง มามาพี่น้องมา สบายดีพี่น้องพอๆกับซองบ่น้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องเข้ามาชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมาได้ส้มผัก แล้วก็ลาบเทาพี่น้อง ลาบเทานี่ สีมันสิบ่เขียวเด้อพี่น้องเฮาต้มสุก บ่น้อยเขยหล่าบ่กล้ากินดิบพี่น้อง ย้าน มาเด้อพี่น้องเด้อ หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
เหลื่อมๆให้เพิ่น สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวเที่ยงมานี่ ลูกโดด เด็กๆกับบ่ทันมาแต่โรงเรียน
เด็กๆไปโรงเรียนพี่น้องกินสองเท่า
อุ้ย กินดัง
สบาย
น่ะ
หัวเลย
ก็มี ปวดหลายอันนี้ ลูกบดนะ ซีมก่อนซีมของมักก่อน โดดหาไง
ป้าบ่มี บ่มีหนังเนาะ
เสียหนังงัวนะ หนังก็ยังบ่แซ่บคันหนังละร้อนแบบเอ็น ของงัวน่ะแซ่บ ไปรองเท้า แซ่บ มันนี่ลาบใส่ปลานิลเนาะ นัวคัก
บ้านนอกบ้านนาเฮา
ปลาคอย
คักแล้วพี่น้อง
ปลาคอยจูบมันนี่
เมื่อลาบเทา สุดเด็ดแล้วพี่น้อง
ใกล้สิเบิดแล้วล่ะเท่ากับน้ำแห้งมันเลย
ใกล้สิกลับบ้านเมื่อล่ะเท่าก็ได้พี่น้องเอ้ย
คือเพิ่นสิตกอันมันเนาะ
อากาศหนาวหนาวแล้วบัดนี้
หนาวน้ำพ้นน้ำแน่ เงียบๆยับๆลงเลยแต่เช้านี่พ้นก็ได้
ฝนบ่แห้งแล้วฝน ลมแห้งกว่า ยามมันเริ่มหนาวแล้ว โอ้เจอลูกโดดแล้ว <coughs> เข้มข้นขนาดพี่น้อง
มีเมนูค่ะ ว้าย
แล้ว
บ่ได้ย่างมื้อนี้ ลาบเทาพี่น้องเอ้ย ลมเห็นมาบัดเดียว
เกือบแมนปีนพี่น้องเอ้ย
มากันเต็งทุกคน โอ้ย ปั๊บบัดเดียวตื่น
เกือบ
เกือบเผื่อปีบบ่ได้กิน
บ่แม่นจัดสากได้พี่น้อง ลมมาแห้ง
ลม สองสามมื้อนี่ลมแห้งแห้ง
ไปอยู่บ่ปีน ตลกแห้งพี่น้อง
เป็นเนี่ยกระทิงต้นนี้
บ่โอ้ย มือนัวแห้งเลยมือ
ผัก
ใส่ปลาลายเด้อ ใส่ปลานิ่นลายพี่น้อง
โอ้ลูกโดดแหยดคอ ลูกโดดไปเนาะ
บ่ไหว
ข้าก็กินกับส้มผักเนี่ยมา ใส่ถั่วงอกอีกคนน่ะ เนาะ ให้แต่เขางานคือเจ้าแล้วมัน หมอนี่ซ้ำที่ล่มเนาะ
ผมยังกันยัง
ยังบ่ อืม เสียท่านละลาย
ทงเบื้องนั้น มันใช่เกี่ยวครับ
ใช่
ยังว่า
นั่งบอก อ๋อ
ทงลุ่ม เราจะโค้งเนี่ย
อืม
เออตัวเกียนะท่านนั้น
ทำแล้ว
ยังตื้ออยู่
อืม
ทางอันนี้ปล่อยงัวมา
นั่นแหละยังวะ แถวนี้เขาเริ่มปล่อยแล้วได้เนี่ย ถ้าของบ้านแล้วประกาศอย่างนั้นแหละ
ยังนะ
สาวานเนี่ย มาพากันปล่อยบอกเป็นพูดบ่ทันแล้วตัวนี้นี่นะ สงสัยเขาเจ้าปล่อยแล้วแหละ
น้องแม่ฟองเนี่ย ว่างัวนัวๆ
อืม
แต่ว่าจาน
อืม
เต็ม เขาปล่อยมันก็แรกเนี่ย มันบ่มาฮอดพี่นะ
ก็เสียเขาเจ้าแล้วแล้วเขาเจ้าก็บ่อย เขตนั้นยังมีอยู่ได้ผมเอา
มันน้องวันละ น้ำมันแล้ว ตัวอะไรเขาบอกเนี่ย เขายังยัง
อืม
ปุ่มนึงจะมาเสก
อืม
มันเจียวเขาอยู่แล้ว ต้องทุ่มมันเจ้าเนี่ยเขาไม่ได้เนาะเขาอยู่ใน
อย่าทอน
เขาอยู่เนาะ เขาอยู่ใน มันหัวเป็นยัง
อย่างพ่อเขาว่าป่ามันเกิดซอยเนาะ อย่างพ่อ ว่ามันเกี่ยวกับเขาซอยอย่างพ่อ เขาก็จ้างมาทีละ
ไป
เชื่อ เรามาส่งเจอ
เดี๋ยวเข้าไป
ฮะ
เดี๋ยวเข้าไป
พญาทอดเหรอ ยาทอนยาทอนมันบ่แม่นหยังนะคือว่ายาทอนน่ะพ่อ
รับจ้าง
จ้างนะบ่จ้างจ้างนะ
บกแล้วพี่น้อง
เงียบเผยใจ
ถ้วยกับแบบนี้บ่เห็นพี่น้องเอ้ย บ่แม่นถ้วยขาว ว่านะ เอาสำหรับคลิปนี้บ่น้อยขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องก็มาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่น้อยเขยหล่านี่เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง